สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้เราจะมาทำพล่าหมูนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นพล่าหมูดิบนะไอหมูสุกนะครับเราจะไปทำให้สุก เพราะเราจะไม่ทำแบบกินดิบนะครับ เหตุผลเพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะ นะครับ จริงๆแถว กินพล่านี่ทุกภาคนะเขากินหมดไม่ว่าเหนืออีสานใต้ออกตกนะครับไม่ต้องกลัว เขากินหมดนะครับกินทุกที่นะครับ เพราะเป็นที่นิยมนะครับเป็นอาหารที่นิยมอย่างหนึ่งของคนไทยเรานะครับนะนี่เมื่อเราสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ <coughs> พาไปคั่วนะครับพาไปคั่วนะครับให้มันสุกนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเครื่องปรุง นะครับมีเครื่องปรุงเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้ทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ การทำพล่าหมูนี่ คนที่กินดิบ ดิบนี่อันตรายก็คือตัวพยาธิมันจะเยอะนะครับแต่ถ้าเรากินแล้วเราไปกินยาถ่ายกินยาฆ่าพยาธิก็ กินดิบก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าเรากินแล้วไม่สนใจ ทำให้ชีวิตร่างกายมีปัญหาเราก็ต้องเป็นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาเรามาทำนะครับเราซื้อหมูมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบเนื้อ เนื้อแดงล้วนๆบางคนก็ชอบเนื้อสองชั้นบางคนเนื้อสามชั้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ บางคนก็ใส่ทั้งหนังทั้งอะไรออกมาพล่ากิน นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะก่อนที่เราจะทำก็คือหมายความว่าเราจะต้องล้างให้สะอาดนะครับ นะ ทานอาหารทุกครั้งต้องล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมา ทำโดยที่ไม่ทำความสะอาดไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ นะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำความสะอาดนะครับ นั่นเป็นสิ่ง สำคัญที่ทำให้ชีวิต ปลอดจากปราศจากเชื้อโรคแล้วก็มีมีอายุที่ยืนยาวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรากินแล้วทำให้สุกนี่ โอกาสที่จะเป็นโรคนี่ น้อยนะครับแต่มันเป็น นะ อย่าถึงยังไงมันก็เป็นแต่ว่าเป็นน้อยนะครับเป็นน้อยถ้าเรากินอาหารที่สุกนะครับ ส่วนอาหารดิบๆนี่ โอกาสที่จะเป็นโรค แล้วก็เสียชีวิตเร็วขึ้นนี่มัน มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ พล่านี่เราจะเห็นว่าเวลาเราไปนั่งตามร้านอาหารนะครับ โดยเฉพาะแถวภาคอีสานภาคกลางนะครับภาคเหนือ ซึ่งเขา จะสั่งกินพล่าหมูพล่าเนื้อกันนะครับ มีทั้งดิบทั้งสุกแล้วแต่คนสั่ง นะครับ โดยเฉพาะร้านอาหาร ตามข้างถนนที่ขายส้มตำนะ นะครับ เขาก็จะกินควบคู่กับส้มตำข้าวเหนียวอร่อยนะครับ ก็เอาหมูเอาหมูมาพล่าก่อนนะครับก็ใส่น้ำมะขามลงไปนะครับน้ำมะขาม นะครับ
หมูมาคั่ว
แล้วก็หมูมาคั่วนะครับ หมูมาคั่ว ให้หมูนี่สุกแล้วก็ น้ำมะขามเข้าเนื้อหมูนะครับ นะครับ น้ำมะขามมันก็จะเข้า ซึมซับเข้าไปในเนื้อหมูนะครับแล้วมันก็จะ เวลาเรากินนี่เราไปผสม สูตรไปแล้วเนี่ยมันจะอร่อยนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่เทคนิคของคนทำนะครับมันไม่เกี่ยวกับว่า ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะครับ มันดูว่าเทคนิคของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันนะครับ
ไฟถ่านมันช้าหน่อยนะไฟถ่าน
ครับ แล้วเราใช้เตาถ่านด้วยนะครับเราไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็จะใส่ ไอ้ ผักชี เหมือนเขาเรียกผักชีอะไรใบหูกระต่ายหรืออะไรไม่รู้นะ แล้วก็ มีต้นหอมนะครับ มีผักชี มีมะมะนาวด้วยนะ การคือการทำพล่าเนี่ยเราต้องมีมะนาวนะครับต้องมีมะนาวตัดนะครับ เพื่อความอร่อยก่อนนะครับ ทั้งหมดนี่เราล้างมาที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อย ป้องกันเชื้อโรคนะครับ ยุคนี้ด้วยเนี่ยยุคโควิดนี่ไม่ได้นะครับอย่าประมาทนะครับ ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด แล้วก็จะมี ไอหัวหอมนะครับ
ใส่หัวหอม
แล้วก็มีไอ
ไคร้
ตะไคร้นะครับมีตะไคร้ ผักชีไม่ต้องหั่นใช่ไหม
ต้องหั่น
อ่าโอเค ผักชีไม่ต้องหั่นนะครับแต่ต้นหอมกับผักชีหูกระต่ายนี่หั่นไปแล้วนะครับ มะนาวผ่าซีกเพื่อที่จะบีบเอาน้ำมันนะครับ ราดบนพล่า กระดานเฉียงนี่เป็นไม้มะขามนะครับเป็นไม้มะขามต้นใหญ่แล้วก็ เข้ามาผ่าเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะก็เลยซื้อมานะครับ ทุกครั้งที่เราทำความจะทำกับข้าวนะเราจะขูด ขูดข้างหน้ามันนะครับเพื่อแล้วก็น้ำราดอีกครั้งหนึ่งเพราะมันจะเป็นลายไม้ด้วยนะครับ แล้วก็หั่นนะครับหั่นเป็น ชิ้นบางๆนะครับหั่นเป็นชิ้นบางๆ วันนี้ลมพัดโอ้โหน่าดูเลยครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า เห็นเขา กรมอุตุเขาบอกว่าจะมีพายุอ่าจะมีพายุ วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกธันวา วันนี้ยี่สิบห้าแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับ ยี่สิบสี่ก็ไม่มียี่สิบห้าก็ไม่มี มีพริกป่นด้วยใช่ไหมเนี่ย อ่ามีต้องมีพริกป่นด้วยนะครับเวลาเรากินพล่าต้องมีพริกป่นนะมันถึงจะอร่อย นะครับรสมันจะได้มีรสจัดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคั่วอยู่นะครับ สุกแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค พอเราคั่วเสร็จแล้วเราก็พักไว้นะครับให้มันเย็นสักนิดนึงมันร้อนเกินนะ เพราะเดี๋ยวเราได้หั่นเครื่องปรุงใส่ไป เดี๋ยวได้เตรียมเครื่องปรุงใส่ไปทั้งหมดนะครับ นี่พริกไทยนะไอ้พริกไทยป่นนะไอ้พริกป่นนะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นการปรุงนะคือใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ใส่พอประมาณนะครับอย่าใส่เยอะนะครับต้องค่อยๆชิมนะครับ อ่า ถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำปลาให้เข้ากันนะครับ ชิมก่อนนะครับ
ไม่ค่อยชิม
ถ้าไม่เอาใส่ไปถ้าถ้า
น้ำปลาไม่ไม่ใช่น้ำปลา
ถ้ามันยังไม่ถึงรสนี่มันคือมันเป็นน้ำปลาแบบ อะไรน้ำปลาแท้ตาอะไรไม่รู้เนี่ยนะ เดี๋ยวไม่พูดถึงนะครับยี่ห้อ แล้วก็ใส่
ใส่พริกป่นก่อน
ใส่พริกป่นนะครับใส่พริกป่นลงไปเลยเยอะๆเลยนะครับคนที่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะคนที่ไม่ชอบก็ใส่น้อยๆบีบมะนาวนะครับ บีบมะนาวใส่ลงไป โอ้โหสุดยอดเลยครับ ค่อยๆชิมนะครับค่อยๆชิมนะครับเวลาทำนะครับอย่าไปทานแบบ ใส่แบบรวดเดียวนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เราทำกินเพื่อ ความสุขของชีวิตนะครับ เราไม่ได้ทำขายนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้หัวหอมลงไปนะครับ แล้วก็ ตะไคร้กับหัวหอมใส่ลงไปแล้วนะคลุกเข้าไปอีกครั้งนึงนะคลุกเข้าไป นะครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับคลุกให้ทั่วอ่าสีสันก็เริ่มมาแล้วนะครับสีสันมันเริ่มมาแล้ว อ่าแล้วก็ทีนี้เราก็ใส่ผักชี กับไอ้ต้นหอมลงไปนะครับผักชีนี่คือผักชีหูกวางนะ หูกระต่าย <laughs> ไม่ใช่หูกวางหูกระต่ายนะครับ เพราะมันคล้ายๆหูกระต่ายนะครับ เอาแล้วครับหลังจากนั้นก็บีบมะนาวเพิ่มลงไปนะครับ หลังจากที่เราชิมแล้วมันไม่ถึงมะนาวนะครับ
เหมือนกระลาบน่ะไม่ใส่ข้าวคั่ว
อืมใช่ คือการทำพล่านี่เราจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับ ไม่ใส่ข้าวคั่ว นะครับ เอาแล้วครับ เราคลุกเคล้ากันให้มันเข้า เนื้อนะครับเข้าไป อืม
แล้ว
แล้วผักชีอันนี้ ทำไง
อืม
เนี่ย
บัญชีใส่ก็ได้ไหมมันก็ใส่ไปแล้ว ใส่ไปบ้างแล้ว
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องก็โอเคแล้วก็ใส่ผักชีนู่นนี่เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ผักชี นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผักชีโรยหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค เอาละครับ ก็เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้การทำพล่าหมูนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะพล่าหมูสุกนะครับ อ่าเป็นที่เรียบร้อย อ่าผมมิตรถาพาไปเที่ยวก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ